แบบไม่ต้องไปโดนมันบ่อย เฮียเฮียรอรอให้มันแบบเกรียม
เว้ย
แล้วฉันก็ไม่มีที่เหมือนกัน อุ้ยมุมนี้สวยอ่ะ
มาเร็วจ้าอันนี้นะคะ เราเราจะพบกับกูเห็นมะเนี่ย มาจ้าเพื่อนรักอันนี้นะคะ เราเจอมาถ่ายวอมาถ่ายวอก็แบบขำกิ้งลิงกับหมา <laughs> ขำกิ้งลิงกับหมา อะไร อ้าวนะคะ เราดีขำกิ้งลิงกับหมานะคะกำลังแบบ <laughs> เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆแบบพิจารณากันเองนะคะ ว่าว่าอันไหนคือลิง อันไหนคือหมานะคะ <laughs> มึงขอยาสีฟันดิ โอเค ตายแปรงสีฟันมึงอันนี้นะคะ รีวิวแปรงสีฟันนะคะ คือเพื่อนบอกให้เพื่อนบีบแต่เพื่อนเพื่อนบีบมาเนี่ยค่ะเหมือนแปรงได้สิบแปดคนเลยค่ะ ดูค่ะ อ่ามีคนนินทานะคะ ดูค่ะ มีคนนินทาสองคนค่ะ มันดูค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วค่ะ Lake Como ไหนแล้วนะ แล้วไป
พอนึกถึงวันเก่าๆก็เลยท้อ เคยมีเธอที่ฉันเฝ้ารอ สุดท้ายเธอก็จากไป กลับคืนวันให้เป็นดังเก่า